พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 34 ถึง 35 บันทึกว่า พวกสาวกก็นิ่งอยู่ เพราะในระหว่างทางพวกเขาเถียงกันว่า ใครจะเป็นใหญ่กว่ากัน เมื่อพระองค์ทรงนั่งลงแล้ว ทรงเรียกสาวก 12 คนนั้นมา และตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะเป็นคนแรก ก็ให้คนนั้นเป็นคนสุดท้าย และเป็นคนปรนนิบัติคนทั้งหลาย ข้อคิดจากพระวจนะ ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ 1. จะไม่ทะเลาะเถียงกันเรื่องความเป็นใหญ่ 2. จะไม่แสวงหาเกียรติเพื่อตน แต่มุ่งถวายเกียรติแด่พระเจ้า 3. จะเชื่อฟังเคารพสิทธิอำนาจของพระเจ้า 4. จะมีวิญญาณของความอ่อนน้อมถ่อมตน 5. จะมีวิญญาณของการปรนนิบัติรับใช้ผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ